สวัสดีครับลุงโอครับ ตอนนี้ลุงโออยู่บนหลังคานะครับนี่แผงโซล่าเซลล์ขนาดเล็ก ที่ติดอยู่บนหลังคานี่จะดูครับนี่อยู่บนหลังคาครับ บ้านชั้นเดียว หลังคาบ้านลุงโอเอง จะมาบอกวิธีการติดตั้งโซล่าแผงเล็กๆเนี่ยนะครับ ติดตั้งง่ายๆนี่เป็นหลังคา CPEC นะครับ เราจะติดตั้งยังไง อยู่สูงเลยตอนนี้ นี่ครับแผงประมาณกระดาษ A4 นะครับแผ่นหนึ่ง เราก็สามารถใช้ไม่ต้องยิงน็อตเลยครับใช้ซิลิโคนกาว เดี๋ยวนี้ครับแล้วก็ยิงเขาไว้ ให้เขาติดแต่ว่าก่อนที่เราจะยิงซิลิโคนกาวไป กระเบื้องที่เขามีคราบอยู่เราก็ใช้แปรง ทองเหลืองครับขัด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 ให้เขาสะอาดก่อนการยึดติดเขาก็จะ ได้แน่นขึ้นนะครับ พอเราได้ตำแหน่งที่ติดนี่ครับติดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่สังเกตดูครับ เห็นนี้ครับ กาวซิลิโคนนี้จะเหนียวมากนะครับจะใช้แบบใสก็ได้กับแบบของลุงโอหรือว่าจะใช้แบบขาวขุ่นก็ได้นะครับ ไม่มีผลครับนี่พอเราติดตั้ง แผงที่ติดกับหลังคาแล้ว สายของแผงล่ะนี่ครับสายของแผง อยู่ตรงนี้ครับ เราติดตั้งให้ตรงบนหลังของหลังคานะครับตรงช่วงสูงนี้ครับ ช่วงนี้ช่วงต่ำก็น้ำไหลผ่าน สายที่มากับแผงสายนี้ก็ยาวประมาณ5 เมตรนะครับ ถ้าเกิดยาวไม่พอเราก็ค่อยต่อได้นะครับตัดแล้วต่อได้ ด้านในมีแค่2เส้นครับดำกับแดง สายนี้มาได้มาเราก็สอดเข้าไปใต้หลังคาเลยครับ เราสอดเข้าไปตรงช่วงของสันหลังคานะครับน้ำจะได้เลยย้อนกลับเข้าไปยากหน่อย ถ้าเกิดด้านต่ำนี้โอกาสที่น้ำหลังคาจะรั่วง่ายกว่านะครับ เราสอดสายเข้าไปตรงหลังคานี่ก็จะมีร่องอยู่นิดนึงครับ พอสอดเข้าไปเสร็จเราก็เอากาวซิลิโคนครับ เต็มเต็มเต็มยาเข้าไปให้เยอะเลยนะครับ ให้อุดป้องกันเพื่อหลังคาจะรั่วนะครับจะให้ดูนะ นี่ โอ้ยาแบบนี้นะครับ ไม่รั่วนะครับนี่ติดมา1 ปีแล้วครับ กาวซิลิโคนก็ยังแน่นอยู่ครับเนี่ยมือกด ลมพัดไม่มีขยับครับใช้มือจับขยับไม่มีขยับครับ นี่ครับสายนี้ของแผงนี้ก็เข้าไปด้านนี้ครับแล้วกาวซิลิโคนยัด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  ที่เป็นหลอดครับที่ใช้ยิงกับปืนนะครับหลอดใหญ่ๆ แบบนี้ครับแล้วสายด้านใน ก็จะไปอยู่ใต้หลังคาของเราครับแล้วเราก็ขึ้นไปบนเพดาน แล้วก็มาติดตั้งที่ฝ้าเพดานของเรานะครับเดี๋ยวหลวงปู่จะพาไปดูครับว่าด้านใต้เพดานทำยังไง นี่ครับใต้หลังคาของลุงโอนะครับตอนนี้ลุงโออยู่บนเพดานบ้านนะครับ สายสองสายสีดำๆนั้นที่เห็นก็คือสายที่ลอดมาจากบนหลังคาเมื่อกี้นะครับ ที่เราขึ้นไป นี่ก็ห้อยลงมาครับความยาว5 เมตรพอดีสายเส้นนี้ ลุงโอก็ ลงมาจนถึงเพดานครับนี่ครับมาทำนี้นะครับ ถึงเพดานที่เพดานเราก็เจาะรูนะครับ เจาะรูเล็กๆเพื่อให้สายสอดไปได้แล้วก็หลอด เราก็จะติดใต้เพดานบ้านนะครับพอกลางคืนไฟก็จะสว่าง จนถึงเช้านะครับ หลอดกลมนี้นี่แบบนี้ครับ ด้านนู้นก็มีครับด้านห้องน้ำนี่ลุงโอซูมให้ดูนะครับด้านนี้ก็มี ลุงโอก็ทำแบบเช่นเดียวกันครับติดที่ใต้ห้องน้ำหาสายไม่เจอ นี่สายอยู่ตรงนี้ครับสายอยู่ตรงนี้ นี่ครับด้านนี้แล้วสายลงไปอันนี้ห้องน้ำครับบนเพดานห้องน้ำ ก็เจาะรูเหมือนกันครับแล้วก็เอาหลอดไปติดในห้องน้ำพอตกค่ำห้องน้ำเราก็จะสว่างจนถึงเช้าครับโดยที่เราไม่ต้อง เปิดไฟเลยตื่นมากลางดึกไฟห้องน้ำก็สว่างอยู่เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันครับอันนี้ด้านบนครับเดี๋ยวซูมกลับก่อนครับ ประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวบอกเทคนิคอีกนิดนึงครับหลอดตรงกลางบ้านที่เห็นอยู่นี้เป็นเคล็ดลับของลุงโอเองครับ ก็คือติดหลอดตุ้มไว้นะครับแล้วก็พอตอนค่ำไฟก็จะสว่าง ไฟก็จะสว่างทั้งเพดานเลยครับติดไว้เพื่ออะไรรู้ไหมครับ ไล่หนูครับนี่ครับหลอดนั้นสว่าง200วัตต์ครับติดไว้ นี่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวแผนกล้องให้ดู นี่ พอตกค่ำหลอดนี้สว่างสว่างจนถึงเช้าเนี่ยจนถึงเช้านะครับ หนูก็จะไม่มาครับหลังจากที่ติดหลอดนี้มาเกือบปีนะครับ ไม่มีหนูมารบกวนบนเพดานบ้านเลยครับ ก่อนที่จะติดหลอดนี้มาก่อนหนูก็เที่ยวเดินเพ่นพ่านตามเพดานบ้านครับเนี่ยสามารถเห็นขี้หนูได้เลยครับ พอหลังจากติดหลอดนี้ไปความสว่างมันหนูไม่ค่อยชอบนะครับ นี่เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งก็บอกไว้ในคลิปนี้เลยนี่ครับหลอดนี้ครับ ใช้มา1 ปีแล้วครับยังไม่เสีย ใช้ได้ดีครับเดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันครับ นี่ครับหลอดที่อยู่บนเพดานลุงโอครับที่ต่อสายมาจากบนหลังคาเมื่อกี้ครับนี่เขากำลังชาร์จอยู่ครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มืดค่ำนะครับเดี๋ยวพอประมาณ 6:30 หรือว่าทุ่มหนึ่งก็หลอดนี้ก็จะสว่างขึ้นมาเองครับ นี่ลุงโอติดไว้คู่กับหลอด ไฟ บ้านธรรมดานะครับติดไว้คู่เลยแต่ไฟ หลังจากติดหลอดนี้แล้วหลอดไฟบ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่า หลอดนี้ติดถึงสว่างเลยครับ ตั้งแต่ 6:30 จนถึง 6 โมงเช้าเลยครับหลอดนี้ติดไว้หน้าห้องน้ำครับนี่หน้าห้องน้ำ เวลาตื่นมากลางดึกก็ไม่ต้องเปิดไฟครับก็ออกมาจากห้องแล้วสามารถเข้าห้องน้ำได้เลยเพราะว่าหลอดนี้ติดตลอด ช่วงค่ำครับจนถึงเช้าและนี่ในห้องน้ำครับนี่ไม่ได้เปิดไฟห้องน้ำนะครับ นี่จะให้ดูการชาร์จของหลอดครับเขาจะมีสีแดงๆนี่มาเนี้ยหลอดรุ่นเดียวกับหน้าห้องน้ำเลยครับ สว่างสบายเลยสบายเลยครับในห้องน้ำนี่ก็ติดเหมือนกันครับจนถึงสว่าง ตั้งแต่ 6:30 จนถึง 6 โมงเช้าสว่างครับตอนเข้าห้องน้ำก็ไม่ต้องเปิดไฟเลยครับพอมีไฟหลอดนี้อยู่ ก็สบายสบายครับไฟห้องน้ำเราติด สว่างทั้งคืนครับสะดวกครับเวลาเดินเข้าห้องน้ำก็ค่าไฟ0 บาทครับพอเราใช้ ไฟจากโซล่าเซลล์แผงข้างบนหลังคาที่เราให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ครับค่าไฟ0 บาท ก็หลอดนี้ก็ใช้มาเกือบ1 ปีแล้วครับใช้ได้ประมาณ1 ปีก็ทนทานดีครับแสงสว่างก็ เยอะดีประมาณซื้อมาประมาณ150 วัตต์ครับรุ่นนี้ เขาก็มีวัตต์ให้เลือกครับที่ร้านค้าออนไลน์ เดี๋ยวพอตอนค่ำเขา สว่างขึ้นมาเดี๋ยวลุงโอ๋จะมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มแล้วครับ หลอดไฟติดมาตั้งแต่6:30นะครับ ลุงโอ๋มาถ่ายดูนี้หลอดไฟหน้าห้องน้ำครับ ความสว่างถึง6 โมงเช้าครับ เดี๋ยวให้ดูในห้องน้ำครับ พอเราตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำตอนกลางดึก เราก็ไม่ต้องเปิดไฟหรือว่าไม่ต้องงมหาสวิตช์ไฟนะครับ นี่หลอดในห้องน้ำครับ ที่ต่อมาจากด้านบนหลังคาดูความสว่างครับ ไม่ต้องใช้หลอดไฟของไฟบ้านเลยครับ สว่างจนถึงเช้าครับ นี่ค่าไฟ0 บาท เยี่ยมไปเลยครับ ไฟห้องน้ำสว่างจนถึงเช้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องโอโซล่าเซลล์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ